นะครับวันนี้พบกับ ยูน้อยคนเมืองด่านนะครับบนช่อง YouTube แบกเป้เที่ยวไทยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ตลาดสดเทศบาลหนึ่งหาดทองจังหวัดประจวบนะครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศตลาดกันเลยนะครับ ชมบรรยากาศตลาดกันเลยนะครับ นี่ทีมงานโค้ชจากโคราชนะครับมานั่งกินกาแฟไข่ลวกกัน โค้ชนัดโค้ชโอนี่โค้ชต้องนะครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศตลาดกันนะครับ ครับเพื่อนๆครับก็เป็น ร้านกาแฟไข่ลวก นะครับนี่กาแฟไข่ลวกประจวบนะครับโอ้โหเข้มมากเลยกาแฟ
คนดูคนดูสองล้านคนดูสองล้าน
กาแฟดำ ครับ
มึงรู้กาแฟเข้มๆบ้านไหนกาแฟมันหวาน
ไข่ลวกนะกาแฟไข่ลวกประจวบนะครับเพื่อนๆครับ
เดี๋ยวมีบ้านไหนก็
ได้
ครับก็ชมบรรยากาศนะครับ บรรยากาศตลาดสดเทศบาลหนึ่ง หาดทองนะครับ ประจวบคีรีขันธ์นะครับ นี่ครับก็มี อาหารเช้าเยอะแยะมากมายนะครับ นะครับ เป็นประเภทปลานะครับนี่ปลาเป็นปลาทู นี่นี่ปลาอะไรไม่รู้เนี่ยปลาฉลามหรือเปล่านะครับเนี่ยปลาฉลามนะครับ ไม่รู้ <laughs> พูดไปโอ้เนี่ยขออนุญาตนะครับบางทีไม่ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรนะครับ เนี่ยนะครับ อืม อันนี้เป็นประเภทหอยนะครับเนี่ยเอเลยหอยแครง หอยแครงหอยแมลงภู่ นะอันนี้อันนี้ปลาอะไรล่ะครับเนี่ยโอเคครับโอเคครับนี่ปลาอะไรล่ะครับเนี่ย
ปลาสร้อยครับ
โอ้เนี่ยฮะ ปลาหมึกนะครับหมึกไข่ด้วยนะครับโอ้ เนี่ยชมชมตลาดนะครับชมตลาดสักเล็กน้อยนะครับ ดูบรรยากาศนะครับบรรยากาศยามเช้า บรรยากาศยามเช้านะครับตลาดสดเทศบาลหนึ่งหาดทองเนี่ย ประจวบคีรีขันธ์นะครับวันนี้เช้านี้ อันนี้เป็น
เอาลูกศิษย์
ประเภท อ่า เป็นปลาหมึกแห้งนะครับหมึกแห้ง เนี่ยโอ้กุ้งนี่ถุงละร้อย นะ โอ้ถูกกว่าบ้านเราถูกกว่าโคราชบ้านเราเลย นะครับ ให้ชมบรรยากาศโดยรวมแล้วกันนะครับแบบโดยรอบนะครับ นี่แหละครับ นี่แหละครับ เป็นตลาด นี่นะครับ สั้นๆครับคลิปนี้สั้นๆนะครับ อย่าลืมติดตามช่องเลยนะครับ